สำหรับเธอคนนี้ค่ะก็ยังเป็นกระแสอย่างต่อเนื่องนะคะแม่แอฟทักษอรคุณผู้ชมขาตั้งแต่กลับมาเป็นโสดเนี่ยแม่ก็กระแสมาแรงหนุ่มคนนั้นตามจีบคนนี้ตามจีบแล้วหลายๆคนอยากจะให้คบก็คือทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะแต่ว่าคู่นี้โดนจับตามองเป็นพิเศษแถมหลายคนยังเชียร์ให้เป็นคู่กันเพราะเลยไหมคะเคมีทั้งคู่มันตรงกันมันเข้ากันมันดูหวานมันดูดีอายุก็ยังเท่ากันอีกแต่ล่าสุดคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าแม่แอฟทักษอรเนี่ยได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการหอมปากหอมคอที่มีดีเจต้นหอมเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะมันมีช่วงหนึ่งคุณผู้ชมขาที่ต้นหอมศกุนตลาเนี่ยถามว่าผู้ชายแบบไหนเนี่ยอยากจะรู้จริงๆที่แม่เนี่ยแพ้ทางแอฟก็มีการตอบนะคะว่าเอาจริงๆนะคะไม่เคยมีสเปคเลยรู้สึกว่าเจอแล้วก็ใช่ก็คือใช่แพ้ทางผู้ชายแบบเป็นสุภาพบุรุษโรแมนติกก็ได้หรือว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเนี่ยต้องเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคนให้เกียรตินะส่วนเรื่องของอายุอายุเนี่ยคือไม่ได้กำหนดเลยการคุยกับคนเนี่ยไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายต้องได้อะไรสักอย่างถ้าไม่ได้ความสุขก็ได้ความสบายใจแต่ถ้าถามว่าแม่แล้วอย่างเงี้ยสเปคเป็นแบบเนี้ยแม่มีคนคุยหรือยังอ่าแอฟก็ตอบตรงๆนะคะบอกว่าก็มีคุยคุยค่ะจริงๆตลอดเวลาเนี่ยไม่เคยปิดกั้นอะไรอยู่แล้วแต่มันแปลกมากเลยวันก่อนเนี่ยเพิ่งพูดกับเพื่อนสนิทเลยว่าเฮ้ยแปลกนะอยู่ๆเราก็รู้สึกว่าเรามีทั้งเพื่อนและคนคุยรวมๆกันเยอะกว่าตอนเด็กๆเยอะมากๆเลยทำไมเนี่ยมันไม่เป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนเด็กๆนะพระเจ้าคงจะแกล้งอ่ะคือแกล้งกันทำไมไม่รู้อ่ะตอนเนี้ยเหมือนว่าตอนที่ยี่สิบกว่าๆมันไม่ใช่ตอนสี่สิบอะพอเรากลับมาดูตัวเองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะมันเป็น energy ของเราเองที่เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้เปิดใจเปิดโอกาสด้วยอะไรก็ไม่รู้เป็นคนที่ energy แบบว่าเหมือนยังไงอะคนมาอยู่ใกล้ๆก็ไม่กล้าที่จะคุยกับเรามันทำให้อาจจะแบบไม่ค่อยมีคนเข้ามาหาหรือเปล่าซึ่งตอนนี้กลายเป็นว่าอายุเยอะคือคนก็มารุมเต็มเลยยิ่งโสดก็ยิ่งฮอตนะคะเอาเป็นว่าแม่แอฟพูดแล้วล่ะค่ะว่ามีคนคุยจริงๆแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นหนุ่มคนไหนนะคะอืม